ทักษิณแรงชัดกว่าทักษิณแรง ถ้าพูดถึงว่า มาถึงคำถามว่าพี่ขจีคะสอนคอร์สอะไรบ้างคะเยอะไปหมดหนูงงไปหมดนะคะ คอร์สแรกนะคะ คือคอร์สสอนหางานดีเทลยานะคะ ราคาเต็ม หกพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ แต่ตอนนี้เฉพาะใน TikTok นะคะ ลดเหลือ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ในรายละเอียดรายละเอียดในการสอนนะคะ มีสอนหางาน สอนสัมภาษณ์งาน หางานให้สมัครสกรีนบริษัทให้ดูในเรื่องของเรซูเม่นะคะ การตอบคำถามเงินเดือนค่าน้ำมัน incentive วิธีการที่เราจะไปต่อรองเงินเดือนหรือจะไปขอเขาอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะทำได้ยังไงนะคะ อยู่ในคอร์สนี้เลยนะคะ โดยที่มีพี่ขจีเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวนะคะ ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเฉพาะใน TikTok นะคะ ต่อมาอันที่สองเลยนะคะ เป็น อีบุ๊กค่ะ เป็น หนึ่งร้อย เทคนิคนะคะ หนึ่งร้อย คำพูดที่ใช้ในการปิดการขายนะคะ อันนี้ไม่เฉพาะเซลล์ยานะคะ ขายได้ทุกเซลล์เลยนะคะ เซลล์รถ เซลล์บ้าน จะขายผลิตภัณฑ์อะไรนะคะ ตัวนี้เป็น อีบุ๊กเลยนะคะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท กดในตะกร้าได้เลยนะคะ ส่วนอันที่สามนะคะ คือคอร์สสอนการขายอย่างเดียว คือปั้นคุณจากที่ขายไม่เป็นเลยนะคะ อันนี้ย้ำนะคะ ขอย้ำว่าไม่ได้เฉพาะเซลล์ยานะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเซลล์รถ เซลล์บ้าน เซลล์อสังหาริมทรัพย์ ขายตรง ขายออนไลน์ ขายสินค้าของตัวเองนะคะ ในการตอบชงตอบแชทอะไรก็จะมีสอนด้วยนะคะ คอร์สนี้นะคะ ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ย้ำ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ มีแถม อีบุ๊กด้วย จะแถม อีบุ๊ก เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเมื่อกี้นะคะ ต่อมาคอร์สที่สี่นะคะ คือคอร์สสำหรับคนที่ได้งานแล้วชื่อคอร์ส ดีเทลยา Advance นะคะ ดีเทลยา Advance สอนอะไรนะคะ ก็คือสอนคนที่ได้งานแล้วได้งานเซลล์ยาเครื่องมือแพทย์นะคะ โอ ที ซี นะ พี่ขจีไม่ได้สอนแต่เซลล์ยานะคะ สอนเซลล์เครื่องมือแพทย์ด้วยเซลล์ร้านยา aesthetic ความงามสอนหมดเลยนะคะ คอร์สนี้เนี่ยคุณจะต้องไปเรียนพื้นฐานก่อนเพื่อได้งานก่อนแล้วถึงมาเรียนคอร์สนี้นะคะ คอร์สนี้เนี่ยสอนในเรื่องของถ้าไปทำงานแล้วไม่มีคนสอนงาน ไม่รู้จะไปติดต่อใครเบื้องต้น เราจะต้องไปติดต่อแผนกไหนคุยกับหมอยังไงหมอไม่คุยกับเราวิธีการ approach อย่างไรพร้อมเทคนิคเชิงลึกนะคะ การตีสนิทนะคะ แล้วล่าสุดเมื่อวานนะคะ พี่ขจีเพิ่งมีอัปเดตเนื้อหาไปอีก สี่ อี พี พี่ขจีจำไม่ได้เนื้อหาในนั้นประมาณ ยี่สิบแปด อี พี บวกไปอีก สี่ ตอนนี้เป็น สามสิบสอง อี พี คือเนื้อหาแน่นมากนะคะ คอร์สนี้ดีเทลยา Advance ต้องย้ำว่าสำหรับคนที่ได้งานแล้วนะทุกคน ราคาเต็ม หกพันเก้าร้อย พี่จีไม่ขายขาย สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ สุดท้ายนะคะจะเป็นในเรื่องของการผ่อนค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่เออพี่คะหนูงบน้อยค่ะหนูอยากจะผ่อนนะคะหนูอยากจะผ่อนจังเลยค่ะ แบบว่ามีระบบผ่อนไหมสามารถผ่อนได้นะคะ กดไปที่ลิงก์โปรไฟล์ด้านบนนะคะ กดที่ลิงก์โปรไฟล์ด้านบนพี่ขจีนะคะ ไปที่โปรไฟล์เสร็จปุ๊บจะมีลิงก์ยาวๆ Linktree อะค่ะ กดเข้าไปปุ๊บมันจะมีช่องทางการติดต่อพี่ขจีค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี เพจนะคะ Line ตุ๊ดๆทุกอย่างนะคะ กดเข้ามาที่ Line ได้เลยแล้วกดมาพูดคุยได้เลยนะคะ พี่ขจีจะให้รายละเอียดในเรื่องของการผ่อนนะคะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับคอร์สพี่ขจีก็มีประมาณนี้ค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ